โอเค สวัสดีค่ะ ใครมาแล้วกดหนึ่งหน่อยเร็ว วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจากเพลงนะคะ ขอเปิดไฟแป๊บหนึ่ง โอเค วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจากเพลงเนาะ แล้วก็คุณครูเลือกเพลงที่กำลัง เขาเรียกว่าอะไรมาแรงอยู่ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือดูจากชาร์ตใน Spotify ตอนเช้า แล้วก็ทำสรุปอันนี้ไว้ตอนเช้านั่นเองเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณโอลันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ มา เพลงนี้นะ ชื่อว่าเพลง Yet to Come ของ บี ที เอส นะคะ ไหนใครเป็น Army บ้างกดห้าให้คุณครูหน่อยนะ Army ก็คือแบบเป็นแฟนคลับใช่ปะเออ เป็นแฟนคลับของ บี ที เอส นะคะ อ่ะ โอเค เริ่มเลยเนาะ อันนี้เนี่ยคุณครูยกมาแค่ verse หนึ่งที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Was it honestly the best? Was it honestly the best? อุ๊ย แค่ตรงนี้เนี่ยเราเรียนได้หลายจุดเลยนะ คือแบบการที่เราแปลแปลเพลงหรือว่าเรียนภาษาจากเพลงอะเราไม่ได้ได้แค่คำศัพท์นะ จริงๆเราดูแบบคำแสลง อืม ดูสำนวน ดูการออกเสียง คือดูได้แบบหลายจุดมากๆเลย คน คนจะชอบแบบเฮ้ยแบบอ่านหนังสือดีกว่า หรือว่าดูหนังดีกว่า อ่านข่าวดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย จะแบบไม่ค่อยฟังเพลงเพื่อเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งเพลง เพลง เอ่อ ใช้เพลงในการเรียนภาษาอังกฤษก็ได้ ก็เป็นเหมือนแบบภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ก็ใช่ตรงที่ว่าเออ มันก็มีข้อที่ต้องระวังถ้าเราใช้เพลงในการเรียนภาษาอังกฤษ เพราะว่า หลักไวยากรณ์ไม่ได้ถูกต้องเป๊ะๆค่ะ ถ้าเราใช้เพลงนะคะ เพราะมันจะมีพวกแบบคำสัมผัสอะไรพวกนี้นะคะ ที่แบบเออ มันอาจจะใช้ผิด grammar นิดนึง แต่ทำให้แบบมันเพราะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเรื่องนี้เล็กๆน้อยๆที่เอออย่าไปอิงเพลง ถ้าเป็นหลักไวยากรณ์ แต่ถ้าเราดูเรื่องคำศัพท์การออกเสียงอิงจากเพลงได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณณพลนะคะ เออ สวัสดีคุณวาสนาค่ะ คุณณพลบอกว่า อ้าว ได้แฟนตัวยงแล้วนี่ มันหายไปไหน อ้าว แสดงว่าไม่ได้มาดูไลฟ์ใช่ไหมเอ่ย ก็เลยหายไปนะคะ ไม่เป็นไรไว้ไลค์ไว้แชร์เพจคุณครูได้เรื่อยๆนะคะ เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีเข็มกลัดแฟนตัวยงนะคะ เออ อ่ะ มา Was it honestly the best อันนี้คุณครูอยากให้ระวังนะคะ honest เนี่ย honest เนี่ยจะไม่ออกเสียงตัว h ตัวนี้นะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า silent letters นะคะ silent letters ก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงในภาษาอังกฤษ อ่า วันนี้เรามาดูเหมือนแบบภาษานะ เรียนภาษาอังกฤษแบบเออได้ทั้งคำศัพท์ได้ทั้งการออกเสียง แล้วก็ถ้าคุณครูเห็นว่ามันมีเกร็ดอะไรที่แบบเราควรรู้คุณครูก็จะใส่ไปให้เลยนะคะ วันนี้เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวนิพาค่ะ เนาะ อ่ะ honestly honestly ไม่มีตัว h นะคะ เหมือนหัวเข่าอ่ะ หัวเข่าภาษาอังกฤษนะคะ ก็ออกเสียงว่า knee เฉยๆ ไม่มีตัว k นะคะ อันนี้เรียกว่า silent letters ในภาษาอังกฤษนะคะ silent letter ก็คือเอ่อมันไม่ออกเสียงนั่นเอง Was it honestly the best แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่ามันดีที่สุดแล้วจริงๆ ใช่ไหมอ่ะ honestly นะคะ เป็น adverb หรือว่าคำวิเศษที่แปลว่าอย่างจริงๆ best เป็นคำนามที่แปลว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้เขาก็เปิดมา เปิดมาว่า เฮ้ย มันดีที่สุดแล้วจริงๆ ใช่ไหม Was it honestly the best อ่า ต่อมา Cause I just wanna see the next อ่า cause I just wanna see the next อันนี้เนี่ย เอ้ย มีเรื่องที่แบบน่ารู้หลายจุดเลย จุดแรกนะคะ cause อันนี้ cause อันนี้เนี่ยใช้ในภาษาพูดบ่อย แต่อย่าไปใช้ในภาษาเขียนนะคะ มันย่อมาจากคำนี้ คำว่า because ที่แปลว่าเพราะว่า เออ เช่นแบบ I like I like อะไรดี I like this textbook อ่า I like this textbook because it is easy to understand อย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็คือการที่คุณครูพูดเต็มๆ แต่ถ้าคุณครูพูดไม่เต็ม พูด because เป็นแค่ cause เฉยๆ ก็คือ I like this textbook because it's easy to understand เห็นปะ ก็คือไม่ได้พูดเต็มว่า because แต่พูดแค่ cause ก็ได้นะคะ มันแปลว่าเพราะว่าภาษาอังกฤษ ต่อมาคำนี้ wanna Wanna อันนี้เนี่ยก็ย่อมาจาก want to เป็นภาษาพูดเหมือนกันค่ะ เวลาเราเรียนภาษาผ่านเพลงเนี่ย มันจะใช้เป็นภาษาพูดเยอะด้วยเนาะ อย่างแบบเออ cause ย่อมาจาก because wanna ย่อมาจาก want to นะคะ แล้วก็มีคำว่า just just เป็นคำวิเศษที่แปลว่าเพียงแค่นะคะ เพียงแค่เนาะ แล้วก็มี next ที่แปลว่าสิ่งถัดไป ประโยคอันนี้ทั้งหมดเนี่ย cause I just wanna see the next แปลว่า เพราะฉันแค่อยากเห็นสิ่งต่อไป อ่า แสดงว่าเขาเปิดมาคือ เฮ้ย มันดีที่สุดแล้วจริงๆ ใช่ไหม เพราะฉันอยากเห็นสิ่งต่อไป สิ่งต่อจากเนี่ยนะ ต่อมา yeah the past was honestly the best นะคะ yeah อันนี้เนี่ย มันย่อมาจากคำว่า yes นะ yes อย่างนี้ที่แปลว่าใช่ แล้วก็ the past was honestly the best เราจะเห็นว่ามันมีคำว่า honestly กับ best ที่เราเรียนไปแล้วใช่ไหมเอ่ย เออ อันนี้แปลว่าอะไร ใช่ อดีตมันดีที่สุดจริงๆนะคะ yeah the past past แปลว่าอดีต honestly แปลว่าอย่างจริงๆ the best นะคะ แปลว่าสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะ yeah the past was honestly the best ใช่ อดีตมันดีที่สุดจริงๆ ต่อมา but อ่า but แปลว่าแต่นะคะ but แปลว่าแต่ but my best is what comes next แต่สิ่งที่ดีที่สุดของฉันคือสิ่งถัดไปที่จะมาถึง อ่า อันนี้เราจะเห็นว่ามี but ที่ทำหน้าที่เป็นคำสันธานนะคะ แล้วก็มี what ที่เป็น pronoun หรือว่าคำสรรพนามเนาะ แล้วก็มี come ที่เป็นกริยาเนาะ but my best is what comes next นะ แล้วก็อันนี้ best moment is yet to come ชั่วขณะที่ดีที่สุดกำลังจะมานะคะ moment เนี่ยแปลว่าชั่วขณะ อืม moment แปลว่าชั่วขณะนะคะ เหมือนแบบ แต่ว่าบางทีแบบเราใช้คำทับศัพท์ใช่ป่ะ moment อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้น่าสนใจมากเลย เพราะมันคือชื่อเพลงนะคะ ชื่อเพลงเนี่ยคุณครูก็แบบเออไป search ดูว่าเออ yet to come ที่เขาสื่อเนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้วก็ไปเจอว่า อ๋อ นี่ไง เขาเนี่ยต้องการสื่อถึงสำนวนอันนี้ค่ะ the best is yet to come หรือว่า the best is yet to be อันนี้เนี่ยแปลว่าสำนวนนะคะ เป็นสำนวนเป็น idiom ที่แปลว่าเฮ้ย ตอนนี้อ่ะมันดีแล้ว ตอนนี้ดีแล้ว หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันดีแล้ว แต่ในอนาคตเนี่ยจะดีกว่านี้ เออ คือเรามั่นใจว่าอนาคตจะดีกว่านี้ ตอนนี้โอเคแล้วนะ แล้วก็ที่ผ่านมาโอเคเรา happy หมดเลย แต่อนาคตอ่ะมันจะดีกว่า เท่ากับว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไร เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เฮ้ย อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันยังไม่มาถึงแต่ฉันเนี่ยมั่นใจว่ามันจะดีนะคะ จากที่แปล verse แรกนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ทวนนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูแบบ เฮ้ย แล้วเราแบบพลิกแพลงแต่งประโยคยังไงได้บ้างนะคะ มา Was it honestly the best? มันดีที่สุดแล้วจริงๆใช่ไหม เอาภาพรวมก่อน 'Cause I just wanna see the next เพราะฉันแค่อยากเห็นสิ่งต่อไป Yeah, the past was honestly the best. ใช่ อดีตมันดีที่สุดจริงๆ But my best is what comes next. แต่สิ่งที่ดีที่สุดของฉันคือสิ่งถัดไปที่จะมาถึง Best moment is yet to come. ชั่วขณะที่ดีที่สุดกำลังจะมาอ่าเห็นไหมเอ่ยว่า เฮ้ย คือแบบพูดวนๆเนาะว่า เนี่ย แต่ก่อนเนี่ย มันดีแล้วจริงๆใช่ไหม อยากรู้จังเลยว่าในอนาคตจะเป็นยังไง คือแต่ก่อนอะเฮ้ย มันก็ดีนะ ดีเยี่ยมเลย แต่ว่าชั่วขณะที่ดีที่สุดอะกำลังจะมา เหมือนที่คุณครูบอกเลยว่า ตอนนี้happy แล้ว แต่ว่าในอนาคตอะเราคิดว่ามันจะ happy กว่านี้เนาะ ทีนี้มาดูเรื่องของคำศัพท์ honestly นะคะ แปลว่าอย่างจริงๆ เราสามารถแบบถามถามคนได้นะคะ Was it honestly the best? อะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบมันแปลว่าอย่างจริงๆอ่ะเราพอจะแต่งประโยคอะไรได้อีกนะคะ เช่น เวลาเราจะบอกว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยคิดแบบนี้ ฉันคิดแบบนี้จริงๆเลย เราสามารถพูดอย่างนี้ได้ I honestly อ่า I honestly แล้วตามด้วยคำกริยา เช่น ถ้าเราคิดอย่างนี้นะ I honestly think อ่า I honestly think แล้วตามด้วยรูปประโยค เช่น I honestly think you are wrong อ่าฉันเนี่ยคิดว่าคุณอะผิดนะ คิดแบบคิดจริงๆว่าคุณผิดนะคะ ก็คือแบบ honestly อันนี้เนี่ยเอาไปเน้นย้ำอืมเอาไปเน้นย้ำอีกคำหนึ่งนะที่นี้เนี่ย I honestly think you're wrong ก็คือเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะฉันคิดว่าเธออ่ะผิดนะ เออ หรืออาจจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อาจจะเป็นคำชมก็ได้ I honestly think you're cute นะคะ เอ้ย ฉันเนี่ยคิดว่าคุณอะน่ารักจริงๆนะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าเราเนี่ยสามารถใช้ honestly ได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ แค่รู้คำนี้เนาะอืมต่อมามีอะไรอีก มีอันนี้ นักเรียนนักเรียนมีใครแบบลองแต่งประโยคดูไหมเออ ลองแต่งได้นะคะ เช่นแบบ I honestly think you're cute อ่า ฉันเนี่ยคิดว่าคุณเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูพิมพ์ให้เนาะ I honestly แล้วก็ตามด้วย verb เอ้ย I honestly think ก็ได้ I honestly think แล้วก็ตามด้วยประโยคอ่า นี้ เช่น I honestly think you are wrong. I honestly think you are cute อย่างนี้นะคะ ก็คือใช้ template นี้ได้เลย I honestly think blah blah ว่าไปเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเอานี้ขึ้นไว้ก่อน แล้วก็มีอันนี้นะคะ 'cause I just wanna see the next อันนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยเนาะ ใช้แทน because ได้เหมือนที่คุณครูบอกว่า เนี่ย สมมตินะคุณครูบอกว่า เนี่ยชอบหนังสือเล่มนี้ชอบพจนานุกรมเล่มนี้อะไรเงี้ย เออ เพราะว่ามันเข้าใจง่ายอะไรเงี้ย เออ ก็จะเป็นแบบ uh, I like this dictionary หรือ I like this textbook because it's easier to, to understand อะไรเงี้ย หรือว่าถ้าไม่พูด because ก็พูดแค่ 'cause ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคำย่อนั่นเอง แล้วก็มี wanna นะคะ wanna แปลว่า want to นะคะ มาจาก want to เช่น ฉันอยากอะไรนะคะ I want to eat a cookie ฉันอยากทานคุกกี้ชิ้นหนึ่ง I want to eat a cookie. I want to go to school ฉันอยากไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ I want to watch a movie ฉันอยากดูหนังเป็นต้นเห็นไหมเอ่ยนะ แล้วเราก็แทนที่จะใช้ want to ก็ใช้เป็น wanna นะคะ I wanna go to school. I wanna watch a movie อ่า I wanna eat a cookie เห็นปะ แทนที่จะใช้ want to ก็ใช้เป็น wanna ที่วงไว้สีเขียวได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ลองนำไปใช้ได้เลย แล้วก็มีอุ้ยมีอันนี้ yeah นะคะ yeah อันนี้เราน่าจะแบบเคยได้ยินเนาะ ก็คือย่อมาจาก yes นั่นเอง จริงๆก็ไม่ได้ย่อหรอก แต่เป็นคำเหมือนแบบ อืม เหมือนเลียนเสียงมากกว่านะคะ เออ แล้วก็ past แปลว่าอดีตนะคะ past แปลว่าอดีต อันเนี้ยคุณครูเคยเคยไลฟ์เรื่อง past อดีตกับ pass อีกอันหนึ่งที่แปลว่าผ่านด้วยนะ เออ สามารถไปย้อนดูได้นะคะ อันเนี้ยคุณครูเคยไลฟ์สองคำนี้ เพราะว่าสองคำนี้เนี่ยเป็นสองคำที่ เอ้ย เรามักสับสนไปดูไลฟ์เรื่องนี้ได้ ถ้าเราแบบ เอ้ย past อันนี้มันอันเดียวกันหรือเปล่านะคะ ไปย้อนดูไลฟ์อันนั้นได้เลยนะ อ่า คุณบอม คุณบอมบอกสวัสดีครับ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ I wanna watch T V เก่งมาก I wanna watch T V ทีนี้ watch เนี่ยจะเป็น W A T C H นะคะ ตกตัว T ไปนิดนึง แต่ว่าเก่งมากเลย อ่า ลองแต่งประโยคกันมาได้นะคะ แล้วก็ but my best is what comes next แต่สิ่งที่ดีที่สุดของฉันคือสิ่งถัดไปที่จะมาถึง อืม อันนี้เราก็จะเห็นว่ามันมี but what แล้วก็ come นะคะ แล้วก็ best moment is yet to come ก็คือชั่วขณะที่ดีที่สุดกำลังจะมาเนาะ อันนี้ก็ก็ อืม จริงๆก็ใช้ใช้ได้ทั้งใช้ได้หมดเลยนะ อันนี้จำเป็นประโยคนี้ก็ได้ว่า best moment is yet to come หรือว่า the best is yet to come the best is yet to be นะคะ เพราะมันเป็นสำนวนเราแบบเราไม่ต้องใช้แบบใช้แยก เพราะสำนวนอะสำนวนก็ใช้แบบใช้ทั้งหมดของมันไปเลยนะคะ อันนี้ก็ลองนำไปใช้ได้เลย the best is yet to come หรือว่า the best is yet to be แปลว่าตอนนี้ดีแล้วแต่ในอนาคตจะดีกว่านี้อีกนะคะอืมโอเค ไหน ใครลองแต่งประโยคดูไหมเอ่ย มีใครลองแต่ง honestly หรือยัง I honestly think ว่าไป I honestly think I honestly think you're cute อ่า I honestly think you're cool <laughs> cool แปลว่าเท่อะไรเงี้ย I honestly think you're right เออฉันคิดว่าคุณถูกเนี่ยถูกแบบแบบเน้นเน้นคำว่าเฮ้ยฉันคิดแบบจริงๆว่าคุณถูกอะไรเงี้ย I honestly think you're wrong เฮ้ยฉันคิดว่าคุณผิดนะอย่างนี้อืมก็สามารถใช้ได้นะคะ หรืออันนี้เนี่ย because want to ก็ย่อเป็น cause wanna ก็ได้ เช่น I wanna watch T V I wanna sleep right now <laughs> อะไรอย่างนี้ uh, I wanna play games อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือลองนำไปใช้ ส่วน because ก็ย่อเป็น cause ได้ I like this cause blah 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 ว่าไปเนาะ เออ อันนี้ก็ลองนำไปใช้ดู ส่วนสไลด์อื่นเนี่ยก็ลองแต่งเป็นประโยคดูได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้มันก็จะแบบไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่เนาะ อย่าง yeah กับ but อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มี idiom อันนี้ที่ตบท้ายไว้ให้นั่นเองเนาะ อ่ะโอเคเรียบร้อยสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ ใครมีเอ่อใครรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยได้คำศัพท์ใหม่ๆติดไม้ติดมือไปบ้าง สองสาม คำหรือว่าเฮ้ยได้เยอะเลยนะคะ กดเก้าให้คุณครูหน่อยเร็ว หรือถ้าวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเพิ่งรู้ว่าศัพท์ศัพท์นี้อ่ะเรารู้นานแล้วแต่เราไม่ได้ใช้นะคะเออความรู้ใหม่เนาะความรู้ใหม่กดเก้าความรู้ใหม่กดเก้านะคะ แล้วก็ถ้าสมมติรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความรู้ที่เรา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 มีอยู่แล้วเราเราเข้าใจศัพท์พวกนี้อยู่แล้วแต่เรายังไม่เคยใช้นะคะกดสิบนะคะก็คือได้ทวนนั่นเองอ่าโอเคกดเก้านะคะคุณอาชิชานันนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเก่งมากเลยโอเคมีตัวเลขไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณครูจะปิดไลฟ์แล้วหรือว่ามีคำถามอะไรไหมเอ่ยพิมพ์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวตอบกลางไลฟ์เลยเนาะ โอเค วันนี้เราก็ได้เรียนการแปลเพลงเนาะ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยแปลเพลงอ่ะมันมีแบบหลายหลายอย่างเลย มีคำศัพท์ มีเรื่อง silent letter นะคะ silent letter ก็คือแบบไม่ได้เป็น honest honestly อะไรอย่างนี้ เป็น honestly อะไรอย่างนี้เนาะ เออ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเหมือนแบบเป็นคำที่แบบเป็นภาษาพูดที่คุณครูบอกนะคะ มีทั้งเก้าทั้งสิบเก่งมากค่ะ คุณศรีริวัลอืม โอเค เนาะแล้วก็สำหรับคนที่แบบเฮ้ยมากลางไลฟ์แล้วก็แบบอุ๊ยไม่ทันต้นไลฟ์นะคะ ก็ไม่เป็นไรสามารถดูย้อนหลังหลังจากที่คุณครูลงไลฟ์ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่มาดูไลฟ์วันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์วันพุธเนาะวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมเอ่ยคุณครูไลฟ์ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ตอนเอ่อหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มประมาณนี้นะคะ ก็คือจะประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจะเน้นในการอ่านการแปลซะส่วนใหญ่ถ้าเห็นคอนเทนต์หน้าเพจแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยจะเน้นเป็นคำศัพท์และ grammar นะคะ ถ้าสมมุติเราสนใจคำศัพท์และ grammar สามารถไปดูไลฟ์ที่เคยไลฟ์ผ่านๆมาย้อนหลังได้เลยนะคะ เอกสารก็คือตามที่วิ่งวิ่งตรงนี้เลย ก็คือให้ add ไลน์ at จูจี้จุกจิกและพิมพ์ว่า เจ เจ Live นะคะ แล้วก็เลือกเลยว่าอยากเรียนอันไหน แล้วก็ไปดูย้อนหลังใน Facebook หรือใน YouTube ได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณครูเปิดให้ดูย้อนหลังแบบยาวๆเลย ไม่ได้จำกัด จำนวนเวลาว่าเฮ้ยดูได้แค่นี้นะแล้วก็ปิดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ดูได้เลย แล้วก็มีอะไรก็สอบถามได้นะคะ โอเคเรียบร้อยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษขึ้นขึ้นไปอีกนะคะ สวัสดีค่ะ